สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปเบื้องหลังเหตุการณ์ไวรัลคุณป้าแย่งซื้อทุเรียนที่กำลังดังในโซเชียล เรื่องมันเริ่มจากตลาดแห่งหนึ่ง ป้าสมศรีแกเล็งทุเรียนลูกใหญ่ไว้ แต่จังหวะที่กำลังจะหยิบ ป้าข้างๆก็คว้าไปซะก่อน ป้าสมศรี ป้า ฉันเห็นก่อนนะ ใครเร็วกว่าคนนั้นได้ไป จากนั้นก็เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากทุเรียนกันกลางตลาด คนถ่ายคลิปไว้พอดี แล้วก็กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์กันสนุกสนาน บ้างก็ว่าป้าสมศรีน่าสงสาร บ้างก็ว่าป้าข้างๆ ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ที่จริงแล้วเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นครับ ลูกสาวของป้าสมศรีโทรมาบอกว่าคุณยายอยากกินทุเรียนมากๆ ป้าแกเลยตั้งใจมาซื้อให้ สุดท้ายทางร้านได้มอบทุเรียนอีกลูกให้ป้าสมศรีฟรีๆ พร้อมกับขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จบแบบ happy ending ครับ สรุปคืออย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะบางทีเรื่องราวเบื้องหลังอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ